ท่านสาธุชนบุทรบริษัททั้งหลายท่านลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของมโหสถบัณฑิตต่อแต่ความจริงเรื่องของมโหสถบัณฑิตนี่เห็นจะต้องพูดกันนานเท่าที่พูดวันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งของเรื่องในความจริงถ้าจย่าเหมือนกับดูมหัสพ เขาก็เรียกว่ายิ่งดึกยิ่งดีหรือว่ายิ่งฟังไปจะเห็นว่าปัญญาของโมโหสถนี้เป็นผู้ที่มีปัญญายิ่งใหญ่จริงๆในวันก่อนมาเริ่มเรื่องในนิดหนึ่งถึงว่าเจ้าจุนนีพรมทัตที่ต้องการจะแผ่อนาจแล้วก็ตอนนั้นที่โมโหสถกำลังมีวาสนาบารมีใหญ่ ได้เป็นที่ศึกษาเของพระเจ้าวิเทหราชปรมกษัตริย์ถ้าสมัยนี้เขาก็เรียกกันว่าองค์มนตรีขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพราะวันก่อนนี้เดิเริ่มต้นมันหน่อยเดียวยังมีความอยู่ว่าหลังจากที่มโหสถได้ส่งทูตไปประจำประเทศต่างๆแล้วยังปรากฏว่ามี ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าสังขะพลากระรือว่าสังขะผลากะก็ไม่อ่านไม่ไหวเอาตามบาลีดีกว่าว่าสังขะพลากาพระเป็นกษัตริย์ในแคว้นกำพลัดวันหนึ่งพระเจ้าสังขะพลากะรับสั่งให้เตรียมการระดมพล เตรียมสตราวุธอย่างพร้อมพรัง่งตอนนี้ปรากฏว่าโทษของมโหสถที่ส่งเข้าไปสอดแนมดูไอ้ความจริงโทษนี่ก็คือแนวที่ห้าคอยสังเกตว่าประเทศไหนบ้างที่เขาจะคิดร้ายเราโดยคิดดีกับเราตอนหน้าแล้วก็มองดามองหน้ากันในฐานะความเป็นมิตร แต่ภายในโดวงจิตก็คิดอยู่เสมอว,ว่าบุคคลชนชาตินี้จะมีความปรารถนาตั้งหน้าเป็นศัตรูกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีของดีของเลวอะไรเป็นกรณีพิเศษก็คอยสอดแนมดูแลอยู่เสมอไม่ว,ว่าโทษท,ทหารของมโหสถ ที่ไปอยู่ประจำยุยเฟนไ้อยู่ประจำแควนกําพลรัฐได้ส่งข่าวมาโมโหสดทราบว่าเวลานี้พระเจ้าสังขาพระกะแหงแว้งกําพลรัฐได้สั่งระดมพลเตรียมสตราวุธว้มากมายแต่ถ้าว่ายังไม่ทราบเหตุไม่ทราบผลมันไม่ทราบผล ว่าท่านว่าพระราชาพระองค์นี้จะไปรบกับใครที่ไหนแน่แต่ถ้าว่าอนณาเขตของประเทศนี้ติดกับประเทศของเราฉะนั้นขอท่านโปรดส่งนกแก้วซึ่งเป็นนกแสนรู้ไปสื่อความดูให้รู้แน่เถิดารับนี่เป็นอันว่ามโหสถนี้ไม่ได้ใช้แต่คนอย่างเดียว ยังมีมีนกแก้วไว้เสืยบรือการรับอีกด้วยไว้ก่อนมาติดอยู่ตรงนี้ที่นี่ขอย้อนสักหน่อยหนึ่งนี่ต่อจากวันนั้นเป็นอันว่าโมโหสถบัณฑิตได้รับข่าวจากทูตทหารดังนั้นแล้วจึงได้เรียกนกแก้วแสนรู้มาสั่งว่าเจ้าจงไปสืบข่าวดูทีรู้ว่า พระราชาสังขารพระกะแห่งแคว้งกำพลรัฐนี่เตรียมระดมพลเตรียมสัตราวุธไว้เพื่ออะไรเมื่อเสร็จแล้วจงตะเวนไปทั่วชมโพทวีปไหมน่อยากจะทราบว่าเขาจ้างนกแก้วนิดวันเดือนละเท่าไหร่นะแต่ว่าประเทศไทยรนจ้างคนไปนั่งยกมือในเดือนละเป็น เป็นพันนีืเป็นหมื่นนะมะั้งที่จ้างคนไปยกมือนะที่ก็จ้างคนไปนั่งขข่คอกันไองานที่จะก้าวไปได้เร็วๆนะทาให้มันช้าดึงหน้าดึงหลังดึงหลังดึงหน้าแดีวสงสัยว่านกแก้วที่มีความสามารถยิ่งกว่าคนนี่เขาจ้างมโหสถจ้างเดิน่าไหรก็ไม่ทราบเป็นไว่าสั่งว่าเจ้าจงไปสืบทั้งหมด ชั่วทมชมโพทวีปซื้อเพยการมาให้เราทราบแม่สงสัยว่านกแก้วเอาสเสบียงอะไรไปนะบินเก่งอันสั่งแล้วจะได้ให้นกแกว้วกินข้าวกินข้าวตอกคลุกกับน้ำผึ้งดื่มน้ำผึ้งเอาน้ำมันที่หงรอ้อยขนพันขนนม่แล้วก็มาทาที่ขนปลีก นนก็ปล่อยเอาไปทางหน้านต่างมูลตานุ่งหน้าไปทิศปราจีนสำหรับนกแก้วแสนรู้ตรงไปยังกมพลรัฐสืบรู้ความเคลื่อนไหวเขาไว้เจ้าสังขาวระ,ระเรียบร้อยแล้วจึงได้เวนไปนสืบข่าวทั่ว,ช,ว,วชุมพูทวีปจนถึงอุตรปัญาาะนคร ในกับป er <Yeah. S 1> ิรัตเนี่ยเขาบอกในกับปิรัตอุตรปัญจารนครแต่ว่าอยู่ในแวดควาของกับปิรัตกับปินกับกับินกัน้วกันกับบินรัตกันง่ายๆสำหรับพระเจ้าจุมพระเจ้าจุลนีสมทัตเป็นกษัตริย์อยู่ในอุตรปัญจารนครทรงมีบรโรหิต ที่ปรึกษาซึ่งทำหน้าที่ถวายอัตธรรมแก่พระองค์คนหนึ่งชื่อว่าเกวัตพรามหมายเจ้าเกวัตเนี่ยมันเกจริงๆนะลูกหลานที่รักค่อยดูกันต่อไปเจ้าเสนกกับเจ้าเกวัตเนี่มันไอ้ลีลาคล้ายคลึงกันไอ้เนี่ยมันเสนแส้งแกล้งปืนนกเสนกอ่ะเจ้าเรียเกวัตน,น,นี่มันเกแล้วก็วัดดะ ท่านกล่าวว่าเวลาย่ำรุ่งวันหนึ่งท่านปโปโรหิตเกวัตื่นขึ้นมองดูรอบบริเวณทั้งภายในและภายนอกบ้านของตนและเห็นเครื่องยศและสมบัติอันมโหฬลลารรู้สึกปราบเพิ่มยินดีเป็นอย่างยิ่ง คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้มาอย่างนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าจุลน,นีพมททัตทรงพระราชทานมาพระองค์ทรงมีอุปการะคุณเป็นมหาศาลแก่เราคนที่เราจะคิดจัดการให้พระองค์ได้ทรงมีอิสริยยศยิ่งยิ่งขึ้นไปแมงก็เป็นพระราชาแล้ว ความจริงเป็นพระราชาแล้วจะให้มันยิ่งกันไปกว่านั้นจะเป็นอะไรกันแน่แต่น่ากลัวจะเป็นคนติดกัญชาแต่ความจริงเป็นคนติดกัญชานี่ดีใจดีโฮระเรลยไม่มีเรื่องแต่น่ากลัวจะไม่ใช่ลูกหลานที่รักฟังกันต่อไปเขาบอกว่าต้องการให้พระองค์มียศใหญ่ยิ่งขึ้นไปจนได้ถึงเป็น อัครราชาผู้ยิ่งใหญ่ในสกลในชมพูทวีปอาคานี่ก็าแบบฟุ่มเลิอยเป็นพระราชาปกครองชมพูทวีปทั้งหมดไปอย่างนั้นเถอะว่าเมืองกี่เมืองประเทศกี่ประเทศในชมพูทวีปนี่ปกครองมันหมดชมพูทวีปก็ว่ากันมาตั้งแต่อินเดียถึงประเทศไทยไปน,น่นถึงสิงคโปร์เนี่ย ส่วนเราก็จะได้เป็นอกัอกขบโรหิตพระโทเอ้ยคนแบบนี้ไปสอนอัอตรธรรมมันจะได้เรื่องอะไรไอ้ความละโมบโลภมากของไอ้เท่าสรารพัดพิษเมืองนี้มาเจอกันแล้วอยากจะใหญ่อยากจะเด็น่นอยากจะให้พระราชาเป็นประธานอาธิบดีปกครองชมพูทวีป ตัวเองก็จะได้เป็นอาคาเป็นปรหิตพูดนเลิศประเสริฐกว่าใครหรือว่าง่ายๆอยากจะเป็นประธานาธิบดีซะเองก็ยังจะคงได้ดมงนี่ไม่ต่างกับเจ้าเสนกเป็นอันว่าเขาคิดในใจว่าเราก็จะได้เป็นอาคาบรหิตประจําพระราชสำนักความดีความเด่นมันก็จะยิ่งไปกว่านี้ คิดดังนั้นแล้วนายเกวัตปุโรหิตจึงลุกขึ้นจากที่นอนชำระร่างกายแต่งตัวแล้วเข้าไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าอันแน,น่มาแล้ววางแผนอย่างนี้เขาเรียกว่าวางแผนวางแผนจะยึดบ้านใครดีไมด่ดีถ้าไปยึดบ้านมโหสถก็เถอะเกวัตเอ๋ย ทั้งเกทั้งถูกวัดแน่เมื่อเวลาเข้าไปเฝ้าแล้วพระราชารับสั่งว่าท่านโพโรหิตท่านมีธุระอะไรจึงได้มาหาแต่ชาาท่า,า,ทานโพโรหิตผู้จอมโลกไม่มีความอิ่มไม่มีความเต็มคนอย่างนี้เอไปสอนธรรมะมันก็โหยเพราะเป็นคนระยำไปสอนธรรมะ คำว่าบรหิตนี่คนจะเรียกว่าคนที่เป็นหิตมากกว่ามันคันไม่หายบรหิตเมื่อได้ฟังพระราชาทนนักละตัดถามที่ได้กราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ามีเรื่องที่จะกราบทูลปรึกษาเป็นความรับพระเจ้าค่ะและก็ไม่ควรจะปรึกษาในที่ในเมืองด้วย ควรจะ,สะเสด็จไปในพระราชอุทยานเธอไปเจ้าวค่ะเพราะมันเป็นความลับสุดยอดราชาทรงกระทำตามโปรโหิตเพราะเชื่อว,ว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนมีความรู้สเสด็จไปยังพระราชอุทยานกับรโรหิตสองคนเท่านั้นภายในภายนอกวารทหารนักษาพระองค์ไว้ ทรงประทับนั่งบนแผ่นศิลาคือแผ่นศิลาที่เขาเป็นแท่นสวยๆในราชฐานไม่ใช่แผ่นศิลาสกปรกสำรับนกแก้วแสนรู้บังเอิญจริง,รงๆไปถึงเมืองนี้พอดีเห็นกิริยาของราชากุโรหิตดูมีทีท่าเช้าคนกนชีคนกลไม่น่าไว้วางใจ จึงคิดว่าจะต้องไปฟังความดูจึงบินแอบไปอยู่จึงบินไปแอบอยู่บนต้นรังใกล้ๆกับที่พระราชาับโรวยหิริุูสากันแต่ความจริงถ้าแกจะไม่แอบก็ได้เนี่ยถ้าแกเป็นสัตว์ราฉันใครเขาก็ไม่สงสัยแต่ถ้าไม่แอบก็น่าจะมีอันตรายเหมือนกันโนนหลานที่รัก ดูนกแก้วก็ยังฉลาดเพราะนกนี่เป็นที่ปรารถนาของคนถ้าเขาไม่จับมาเลี้ยงเขาก็จับไปฆ่ากินฉะนั้นนกแก้วจึงต้องแอบนี่ความรอบครอบอย่างนี้ลูกหลานเราที่รักท่างหลายจงจำไว้จำเอาเป็นเครื่องประดับปัญญาถ้ามีโอกาสก็ปฏิบัติตามสำหรับพระราชา เจเนตัยก็บรรหิตว่าท่านบรรหิตท่านมีเรื่องอะไรก็พูดไปเถิดเราพร้อมที่จะฟังท่านบรรหิตจเนตกราบทูลว่าขอเดชะเรื่องนี้เป็นความรับพระพุทธเจ้าข่าจะรู้กันได้เพียงสีโ่โหนคำว่าสี่โหนนั่นก็คือสองคนคนมันสองโหนะลูกหลานที่รัก จันรู้ได้เป็นสี่หูระว่างข้าพระองค์กับระหว่างพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าหาพระองค์ทรงทําตามคําที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบทนแล้วพระองค์ก็อย่าทรงเป็นอักร,ราชาผู้เลิศลำ้ำในสกชมพูทวีตอย่างแน่นอนไม่ไมาว่าคำแบบนี้นี่ราชาได้สดับใน,นก็ทรงสมรนัตใน เขาก็มีความปรารถนาอยากจะเป็นใหญ่ใหญ่ให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นไปอยู่แล้วยึงได้รู้ว่าท่านอาจารย์พูดไปเถิดเราพร้อมที่จะทําทตามคําของท่านทุกอย่างนงี่ลูกหลานที่รักคนที่ไม่รู้จักชีวิตของตนคนเราจะเป็นอะไรก็ตามมันก็ต้องตายทางนั้น เป็นพระราชาก็ก ah ินข้าวเหมืนเราแก่มืนเราเจ็บเหมือนเราปวดอุจาระปัสสวะมัอนเราในที่สุดก็ตายเหมืนเราปกครองบ้านหลังเล็กๆก็เกิดแก่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกันปกครองบ้านหลังใหญ่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกันเป็นพระราชาปกครองประเทศก็แก่เจ็บตายเหมือนกันจะปกครองโลกก็ตายเหมือนกัน เคยได้ยิงข่าวประธานาธิบดีนายกตตรีพระราชาตายบ้างไหมเขาตายให้ดูนับไม่ทนแล้วจะโลภโมโทสันไปทำไมเป็นอนวุวาไปครบไอ้เท่าสรารพัดพิกเขานี่มันจะสร้างกิจชั่วร้ายอยู่ดีๆไม่ชอบดินน้ำจะแทงหัวใจต่อไปฟังเรื่องของเจ้าจต่อไปนะไอการโลภโมโทสันแบบนี้ลูกหลานที่รักจงอย่าทำ หากินในความซื่อสัตย์จริตคิดให้มันชอบและบอบปกครองของเราดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องแสวงหาความเป็นทาสใครเขาอยากจะเป็นทาสอยากจะเป็นขี้ข้าใครที่ไหนเ็เชิญครับไปอยู่ที่นั่นแต่บ้านเราคำว่าไทยแปลอิสรภาพคำว่าทาสไม่มีสมัยก่อนโนนเขามีทาสกันสมเด็จ พระจุลจอมกล้าอยู่หัวทรงเลือกทาตปเระเทศไทยไร้จากความเป็นทาตมานานแต่เวลานี้ถ้าใครว่าชวนลูกชนหลานให้เป็นทาตจึงอย่าเอากับเขานะถ้านก็น่าชวนแล้วก็บอกที่บอกเชิญไปเป็นทาตแต่ท่าน้าค่ะฉันไม่ต้องการเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่าท่านโปรยหิฆก,กราบคุณว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์ได้รับสั่งให้ระดมพลแนะ่เตรียมกองทัพแล้วนะก็ยกไปยกไปล้อมเมืองต่างๆยึดไว้ก่อนเมื่อยึดเมืองใดไว้ได้ข้าพระพุทธเจ้าจะไปแจ้งกับพระราชาเมือนั้นว่าขออย่าได้สู้รบเลยบ้าเอ้ก็ยึดแล้วมันจะสู้รบยังไงกันล่ะ อย่างนี้มันต้องพูดว่าไปล้อมเมืองใดไว้ได้แล้วข่าพระพุทธเจ้าจะไปแจ้งว่าขอจอะได้โ้รบเลยนี่มันต้องล้อมเมืองไม่ใช่ยึดเมืองถ้ายึดเมืองมันก็ไม่มีการรบคนเขียนเขียนผิดไปเสนแล้วถ้ารบก็จะต้องแพ้เพราะว่าได้ล้อมมาทุกด้านแล้วนี่ต้องล้อมไม่ใช่ยึดขอเพียงการยกราชสมบัติ แต่เราจะทรัพย์สินต่างๆในเมืองนี้ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหมดเฮ้ต่เด็ยของเขาจะอดตายเขาจะยอมหรอเนี่ยส่วนพระราชาก็ยังคงพระราชาครองเมืองใดก็คงเป็นพระราชาครองเมืองอย่างนั้นนี่หมายความพระราชาก็เป็นราชาแต่ว่าเมืองนี้ทรัพย์สินมีเท่าใดขอฉันให้หมดจะ้ะ พระราชาก็ครองเมองว่าเปล่ามันจะดียังไงนี่ไอ้เท่าสารพัดพิษจังไรเนี่ยมันคิดแบบนี้ให้คนสองเมืองนี่มันเหมือนกันจริงๆเจ้าเสนนกาจารย์ทน้งสามรวมเป็นสี่กับเจ้าเกวัตนี่มันคิดเร็วๆเหมือนเหมือนกันถ้าพระราชาหรือพระรัฐบาลได้ที่ภาษาระารยำระยำแบบนี้ไม่ว่าเมืองไหนที่พายเมืองน,นั้นมันลหลหมด เป็นนว่าเขาบอกว่าเมื่อท่านเป็นพระราชาปกครองเมืองใดก็คงปกครองเมืองนั้นตามเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเม,เมื่อทุกเมืองยอมตามเช่นนี้เราก็ได้สมบัติในสกุลชมพูทวีทั้งหมดอมนี่นก็เตรียมดื่มน้ำชัยยบันให้ดื่มน้ำ รียมดื่มน้ำชายบาลไม่ควายน้ำสาบานและก็ยานำอพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพนครก่ร้อยหนึ่งทั้งหมดมาประชุมกันให้ดื่มน้ำสุราที่เจวิทยาพิษในพระจุิยานเมื่อพระราชาทั้งหมดสิ้นพระชนก็เอาพระสบเหล่านั้นไปเที่ยงเสียในคงคาเคยไม่น้ำ จากนั้นพระองค์ก็ยัเป็นอัครราชาในชมพูทวีปร้วยบายดังข้าพระพุทธเจ้ากราบโทนี้พระพุทธเจ้ขาข่าโลกหลานที่รักนี่เจ้าเกวัดเนี่ยมันโง่แสงโง่มันคิดว่าคนเมืองอื่นเขาไม่มีมือไม่มีเท้าคิดว่าจะทำได้ไง่ายๆนะก็ดูความโง่ของมันต่อไป แต่ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่เลวสามลูกหลานที่รักเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่าทําตามเขาถ้าเรามีเพื่อนบ้านเราจงเป็นมิตรกับเขาอย่าเป็นศัตรูทรัพย์สินของเขาจงอย่าคิดเอามาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมที่เขาไม่เห็นชอบการมีศัตรูมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุข มาคุยกันต่อไปว่าพระราชาท่านมีความโลภอยู่แล้วที่พระัฐบ,บาลท่านบอกว่าโลภพล่องอยู่เป็นนิดเป็นท้ายของตัณหานนหลวงปู่ปยังจะไม่ทิบายจะไปยุ่งพระราชาทรงเห็นดีเห็นชอบตามความคิดของพระโรหิตทุกประการนี่เป็นวาว่าพระราชาก็เกิดเป็นหิตขึ้นมาแล้วคันอยากจะได้ ที่ในโซนรัดว่าดีแล้วท่านอาจารย์รีบดำเนินการเดี๋ยวนี้เลยนะเอาเลยจัดการได้เลยฉันจะเป็นพระราชาให้มันบเรรอเต็มชมโภทวีปนี่เขาแคาคิดว่าคนอื่นไม่มีเมืองม่เท่านะเป็นอนุวัจเจ้าเกวัตบรหิตกราบูนวาความคิดนี้เชื่อว่าแ่่เขาว่าอย่างนั้นนะ ความคิดอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้าเชื่อว,ว่าอะไรคิดที่จะรู้ก็ได้เพียงเดี๋ยวเขาว่ายังไงเนาะเกวัตบริกราทุนว่าความคิดนี้เชื่อว,ว่าเป็นความคิดนหเขาว่ายังไงเป็นความคิดที่คิดรู้กันได้เพียงสี่หูคือสองคนเท่านั้น จะไม่ม no ีผ oh. <Exactly. S 1> ู no need, ้ใดอื่นรู้รู้รู้รวงรู้ได้เลยจะต้องเรียบดำเนินการไว้โดยเพียงไรไว้เท่าไรก็ยังดีแม้มันยุ่งจริงใครเขาเขียนหนังสือนะเขียนให้มันรู้เรื่องง่ายๆก็ไม่ได้เป็นอันว่าเขาบอกอีกความคิดที่คิดปรึกษากันเนี่ยขอพระองค์จงอย่าแ่งพลายเป็นขาดเราจะรู้กันเพียงสี่หูเท่านั้น แล้วก็จะต้องเรียบดำเนินการให้เร็วที่สุดที่เร็วได้โดยไม่เมืองทั้งหลร้อยเอ็ดพรนนครน,นั้นสามารถจะร่วงรู้ลงน่จะร่วลงหน้าได้ถ้าคืนปล่อยให้ร่วงลงหน้าแล้วก็ไม่ช้าแกจะโซ่นี่ไปเอา่ากลัวสู่เหมือนกันเนี่เดี๋ยวก็เจอกับเจอกับมโหสถก็ได้ดีกันเท่านั้นแหละ เป็นอันว่าพระราชากับท่าเกวัตเจ้าจอมเกเจ้าจอมเกนี้ก็เรียกต้องคนเรียกเจ้าเท่าสารพัดพิธีรายหนึ่งเหมือนกันปรึกษากันอย่างนั้นนกแก้วแสนรู้เอียงหูฟังได้ยินตลอดหมดจึงบินลงมาจับกิ่งรังที่ห้อยตำ่ำแล้วก็ถ่ายอุจาระ ลดหัวเกวัดโปรหิตเอ้าพอแล้วขี้รดหัวให้จิบพอเกวัดเงนหน้าขึ้นไปพูดว่านี่ยัมาอะไรกันนิววะอะไรหล่นลงหัวนะนกแก้วก็ถ่ายโุจาระลงในปากพอดีนี่ความคิดมันดีเกินไปเลยกินขี้นกแก้วเข้าไปแล้วแล้วก็บินขึ้นไปจับบนต้นรัง ไม่กิ้นสูงส่งเสียงฟังได้ความว่าเกวัดเอ๋ยสมัยนั้นนกพูดภาษาคนได้เพราะอายุมากคนก็รู้ภาษาน,นกนกรู้ภาษาคนส่งเสียงเรามาบอกว่าเกวัดเอ๋ยท่านนึกว่าความคิดของท่านนรู้กันแค่สี่หูแ้่มันไม่จริงเสียแล้วแหละบัดนี้ก็รู้กันถึงหกหูแล้ว เขาบอกเวลาเนี่ยไม่ใช่แค่สี่หูนะนะเกวัดนะรู้ถึงหกหูแล้วนะแล้วก็จะรู้ต่อไปอีกไม่จำกัดคือถึงแปดหูสิบหูร้อยหูพันหูหมื่นหูแสนหูโอ้ยนับไม่ถวนน่เป็นเอพอส่งเสียงจบเจ้นกแก้วแต่ก่อนจบก็บินโผออกจากรัง ด้วยกำลังความเร็วมันกรลมพัดนว่าเงินเนี่ยกลับไปกรุงเมืองวิทิลาเข้าไปหาโมาโหสดผลิตที่เรือนตรงเข้าไปก่อที่บาเล่าเล่าในความที่ฟังที่พระเจ้าจุนนีพรรมทัต์จับเกวัดโปรหิตปรึกษากันในพระในพระราชจุทยานให้มาโหสดฟังจึงทุประการ นี่ลูกหลานที่รักจำมาให้ดีนะขึ้นชื่อว่าความลับจะต้องรู้แค่สองโหเท่านั้นถ้ารู้ถึงหูหที่สี่คือรู้กันสองคนทุกอย่างไม่เป็นความลับเป็นอันว่ามโมโหสดบันดิตไม่ได้ฟังความจากนกแก้วคิดหนะ้าดังนั้นแล้วก็คิดว่าอีตาเกวัดบรหิตนี่ ถ้าแกจะไม่รู้จักเราคือมโมโหสถคัณฑิตเราจะต้องบำราบปรับความคิดที่เขาคิดให้หมดไปเอาละสิมาละเจอเสือเข้าแล้วบอกว่าไม่บอกไม่ลุ้มปูบอกแล้วเนี่ยจะชนกับเสือโมโหสถก็จะเป็นหมดทุกรายเนะี่ยและ,มะโมโหสถก็รีบดำเนินการโดยไม่รอชักไม่ชักชา้าเหมือนกันนำครอบครัวที่ยากจน ในเมืองให้ออกประโยชนนอกเมืองให้หมดหนำครอบครัวที่มีทรัพย์สมบัติมียศใหญ่เข้ามาอยู่ภายในเมืองสะสะสมภักปลาธัญญาหารไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เตรียมพร้อมในการรบสำหรับพระเจ้าจุนนีรมรทั์รับสั่งให้ดมพลเตรียมกองทัพมาเอาอย่างรวดเร็วเอาเต็มที่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนี่เคลื่อนขบวนทัพยกไปล้อมเมืองต่างๆตีได้เมืองแล้วก็สมทบกับเมืองนั้นตีเมืองนี้ได้เอากำลังเมือนั้นสมทบกันเข้าไปเป็นทัพใหญ่ทช่ไมหน่อยยกไปล้อมเมืองอื่นแล้วตีเมืองนั้นได้อีกนะ่ะก็เอาทหารเมือนั้นสมทบอีกโดยแบบนี้ยกไปไป,ไปมาตีจบ ไปเมืองไหนเมืองนั้นแพ้เพราะไม่เตรียมตัวรบกําลังก็มากขึ้นตีได้เมืองทั้งหมดผ่านไปยังเลยเมืองเดียวคือเมืองมิถิลามหานครตอนนี้เองบรรดาลูกหลานที่รักไปเมืองมิถิลามหานครมันมีเมลรือเมืองเดียวจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ลูกหลานทั้งหลาย้อนช่วยเลยคิด ว่ามโหสุดนะั้นมีแต่ปัญญาแต่ว่ากําลังคนน้อยจะสามารถสู้คนเมืองเมืองอุคคลที่มีกําลังมากทั้งร้อยนครเราคนร้อยเมืองทหารร้อยเมืองถ้าจะจัดเป็นกําลังกองทัพก็จะร้อยกองทัพแล้วมโหสถก็มีเพียงกองทัพเดียวจะสู้เขาได้ไหมสู้ได้หรือไม่ได้สหลาทั้งหลายตั้งใจคิดให้ดี วันพรุ่งนี้หลวงป,ปู่จะมาคุยให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี